สวัสดีครับ วันนี้ จะมา คุยให้ฟังแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการ ใช้รถไถ kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถคันนี้ครับผมซื้อมาใช้ตัดหญ้าในสวนปาล์มโดยเฉพาะนะครับไม่ได้รับ รับงานจ้างหรือว่า ไถนาทำนาหรือว่าดันดินอะไรนะครับ ก็คือ หลักๆครับ เอามาใช้ในงานตัดหญ้าในสวนปาล์มนะครับเพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ย ผมจ้างเขาเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าซื้อรถไถเองเนี่ยน่าจะประหยัดเงินในส่วนที่จ้างเขาไปได้นะครับ ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ จากบริษัทนะครับ ซื้อโดยคูโบต้าจากกลพัทลุงนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่ท่อเพิ่มนะครับ เพื่อว่าเวลาผมตัดหญ้าเนี่ยควันจะได้ไม่เข้าหน้าผม เนาะแล้วก็ เสริมตัวนี้ เหล็กกันโคลงถึงหลังคานะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเข้าไปตัดหญ้าในสวนปาล์มเนี่ยทางปาล์มจะได้ไม่ฟาดหน้าผมนะครับ ในอนาคตเนี่ยครับตอนนี้ผมกำลังติดต่อเรื่องตีตู้แอร์อยู่นะครับเพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยว ไปตัดหญ้าจะโดนต่อโดนผึ้งหรือว่าสัตว์มีพิษอะไรกัดก็เลยคิดว่าเราจะตีตู้แอร์เพื่อความปลอดภัยของผมเองนะครับ การดูแลรักษารถคันนี้นะครับสำหรับผมซึ่งเป็นมือใหม่นะครับก็ไม่ยากครับเพราะว่า ทางศูนย์คูโบต้าเขามาแนะนำการใช้งานการดูแลรักษารถนะครับ ให้แบบละเอียดเลยนะครับ และอย่างรถใหม่นะครับถ้าดูแลดีๆนะครับ ไม่ขับโหดไปเนี่ยครับ อยู่ได้นานครับไม่ต้องซ่อม ดีกว่าเราไปซื้อรถมือสองเกรด A ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีรอยซ่อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเราเป็นมือใหม่ตรงนี้เราก็ดูไม่เป็นนะครับ โอเคสำหรับผมเนี่ย ก่อนที่ผมจะรถออกทำงานเนี่ย ผมต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์กัน สำหรับผมนะครับถ้าเหมือนกับว่า พรุ่งนี้จะไปตัดหญ้านะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องมาเช็ครถก่อน เช็คในตามสไตล์ของผมก็คือหนึ่งนะครับผมจะเปิดหัวเครื่องดูเลยนะครับ อ่าดูน้ำ ในหม้อน้ำพักนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ ดูความสะอาดของ หน้าแผงรังผึ้งนี้นะครับว่ามีฝุ่นอะไรจับหรือเปล่านะครับ อ่าเนี่ยครับ แล้วก็ เป่ากรองอากาศทุกครั้งก่อนออกใช้งานนะครับ เพื่อว่า รถจะได้ วิ่งดีๆนะครับดูแลรักษาเครื่องไปได้อีกนานนะครับ นี่ครับจะถอดตัวนี้เอามาเป่าทุกครั้งก่อนไปทำงานนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาดูนะครับดูน้ำมันเครื่อง นะครับอยู่ตรงนี้ อ่า ว่าน้ำมันเครื่องขาดไหม อย่างนี้เนี่ยคือปกตินะครับ แล้วก็ มาตรวจเช็คน้ำมัน พี ที โอ นะครับ ว่า เนี่ยครับ อ่าว่าปกติไหมข้นไหมนะครับ หลักๆสำคัญนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมัน พี ที โอ น้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากนั้นก็ มาอัดจระบีนะครับ อัดจระบีที่เนี่ยนะครับ คันชักคันส่งตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้หนึ่งจุด ข้างละสองจุดสองข้างสี่จุดนะครับ แล้วก็มีอัดจระบีใต้รถที่กระบอกคลัตช์อีกนะครับ อัดเนี่ยให้ไอ้สีดำๆมัน ล้นออกมาเพื่อที่เอาจระบีใหม่ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็จะมาอัดจระบีในส่วนหางยกนะครับ นี่ครับจระบีในส่วนหางยกเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ผมจะอัดทุกครั้งนะครับ เอาจระบีดำๆออกมา เนี่ยครับ แล้วก็เอาจระบีใหม่ใส่เข้าไปอัดเข้าไปให้จระบีเก่ามันล้นออกมานะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ จระบีของเราตัวอัดหญ้า ก็ต้องถอดตัวนี้ออกมาอัดเหมือนกันนะครับคือทุกครั้งที่จะใช้รถเนี่ยครับ ก็จะอัดใหม่ทุกครั้งนะครับ คือจริงๆตามคู่มือเนี่ยก็บอกว่า ประมาณสิบกว่าชั่วโมงถึงยี่สิบชั่วโมง ให้อัดครั้งหนึ่งนะครับแต่ของผมเนี่ยเพื่อเป็นการบำรุงรักษารถ และอีกอย่างเราก็ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆอยากจะให้รถคันนี้อยู่กับเรานานๆโดยที่ไม่ต้องซ่อมบำรุงกันนะครับก็ พยายามอัดจระบีให้บ่อยๆเข้าเพื่อที่ว่า สิ่งสกปรกที่มันอยู่ข้างในที่มันติดมากับคราบฝุ่นคราบขี้โคลนเนี่ย เราอัดจระบีใหม่เข้าไปเนี่ย จะได้ ของเก่าสิ่งสกปรกจะออกมา ลูกปืนซีลต่างๆก็จะได้ไม่สึกหรอนะครับ หลังจากที่คุยให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษารถนะครับก่อนออกทำงานเนี่ยครับก็มาถึงเรื่องความประทับใจนะครับเกี่ยวกับ รถไถ kubota แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ คือผมก็ยังตอบไม่ได้ว่าประทับใจแบบยังไงนะครับแต่ที่จากที่ได้ใช้งานประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนี่ยนะครับ ก็คือ ประหยัดน้ำมันในความคิดผมนะ เพราะว่าเหมือนผมตัดหญ้าในสวนปาล์มเนี่ยครับ ประมาณ แปลงเล็กนะครับ ประมาณ สามสิบห้า ไร่ ก็ซื้อน้ำมันมาเติมประมาณพันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อย ในกรณีที่เราไปจ้างเขาเนี่ยครับ สามสิบห้า ไร่เนี่ยก็ตกประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับ นั่นหมายความว่าผมตัดหญ้าครั้งเนี่ย ไม่คิดซื้อรถนะ ไม่คิดค่าซื้อรถ หักค่าน้ำมันแล้วเนี่ย เท่ากับว่า ผมจ้างเขาหมื่นห้า เราซื้อรถตัดเองจ่ายค่าน้ำมันหนึ่งพันกับค่าแรงเรา เท่ากับว่าเราประหยัดเงินมาต่อรอบเนี่ยคือหมื่นสี่ นั่นคือความประทับใจที่ผมมีนะ คือในส่วนที่ว่ารถจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ผมไม่เคยมีรถไถมาก่อน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไม่ได้ว่าประทับใจคูโบต้ามากกว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะครับ อันนี้เป็นพูดกันตรงๆเลยนะครับ แต่ส่วนสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมาก คือการบริการหลังการขายและการขายนะครับ ตัวเซลล์ที่ขายให้ผมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเขาดูแล ลูกค้าดีนะครับ มาดูแลมาให้คำปรึกษา ปรึกษาการซื้อขายถึงที่บ้านถึงในสวนปาล์มผมเลยนะ ทั้งที่ผมบอกว่า ผมตัดปาล์มอยู่นะ แล้วยังบอกว่าพอดีผ่านมาก็เลยจะได้มาคุยกับพี่ให้พี่ได้รู้ว่ารถคูโบต้า ดียังไงมีคุณสมบัติยังไงอะไรยังไงนะครับ นั่นคือในส่วนที่ประทับใจเซลล์ขายนะ ส่วนสอง ช่างที่มาส่งรถ นะครับ ดูแล ให้คำปรึกษา สอนเรื่องการขับการดูแลรถดีมาก นะครับ จากคนที่เหมือนผมเนี่ยขับไม่เป็นเลยนะ เขาสอนให้ขับเป็นดูแลรักษารถเป็นนะครับ ส่วนที่สองเสร็จแล้ว พอเป็นส่วนที่สามเนี่ย ช่างที่เขามาตรวจสอบรถ ห้าสิบ ชั่วโมงหรือหนึ่งเดือนเนี่ย เขาเข้ามาตรวจสอบดูแลรถ ให้คำปรึกษาอธิบายผมทุกอย่างอย่างดีมาก นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจตั้งแต่การบริการขาย ฝ่ายช่างการดูแลรักษารถ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความประทับใจมากๆ คือเราไม่เคยมีรถไถ นะครับ เราดูแลไม่เป็นไม่เหมือนรถยนต์นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งแขนยกเนี่ย จระบีมันซึมออกมา เราก็คิดว่า รถมีปัญหาหรือเปล่า เราก็แจ้งเซลล์ไป ไม่น่าเชื่อนะครับ รุ่งขึ้นเช้า เซลล์ส่งช่างมาดูถึงบ้าน ช่างบอกว่าเป็นที่จระบีที่เราเขาอัดมาให้ มัน ใช้คำว่ามัน มันล้นออกมา ไม่ใช่ว่าซีลมีปัญหา ตรงนี้เป็นความประทับใจมากเลยนะครับ แจ้งแจ้งรถมีปัญหาตอนเย็น พรุ่งนี้ตอนเช้า เขาส่งช่างมาดูให้เลย ให้คำปรึกษาเรา ทั้งที่เราดูแลรถไม่เป็น นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจ ทีมขาย ทีมบริการหลังการขาย และก็ทีมช่าง นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับที่ผมตัดหญ้าในสวนปาล์ม ให้เพื่อนๆดูกันว่ารถคันนี้ทำงานในสวนปาล์มตัดหญ้าได้ดีสะดวกและคล่องตัวนะครับ แล้วก็จะมีคลิปแฟนผมที่ขับรถไถไม่เป็นให้ขับครั้งแรก แล้วเขาก็ขับได้ให้ดูในท้ายคลิปนะครับ ก็เนี่ยครับบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ไม่แน่ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะเพราะเสียงรถไถมันดังมากนะครับ เดี๋ยวไปถึงสวนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ อ่าครับตอนนี้รถก็มาถึงสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดหญ้าเนี่ยครับ อ่านี่คือภาพ คลิปก่อนตัดนะครับ ของผมแปลงนี้เนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยต้นนะครับ มีทั้งหมดหกแถวคู่แบบนี้ นี่คือหนึ่งแถวหนึ่งแถวนะครับหนึ่งแถวคู่ มีหกแถว คู่นะครับ อันนี้ให้ดูภาพก่อนที่ว่าจะตัดหญ้านะครับเดี๋ยวพอตัดหญ้าเสร็จผมจะถ่ายคลิปไปดูอีกทีหนึ่งผมไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปไปด้วยขับรถไปด้วยได้นะครับ ก็เลยเอาภาพที่ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเอามาให้เพื่อนๆดูกันก่อนครับผม นะครับฝั่งขวามือของผมตัดแล้ว ตรงกลางยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวจะซ้ำอีกรอบนึงครับ อ่าคู่หนึ่งเนี่ยครับ สองข้างรถไถสี่สิบของผมเนี่ยต้องวิ่งก็จะประมาณสามรอบอะครับ อ่าเห็นไหมครับ แถวนี้ก็ต้องตัดสามรอบ ซ้ายมือของผมก็คือตัดแล้ว ขวามือก็ยังไม่ตัด เหลือคราวนี้อีกรอบเดียวแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเสร็จแล้วครับใช้ยางไปข้างๆต้นปาล์ม เดี๋ยวก็มาเก็บตอนหลังครับ วันนี้เอาตรงอกร่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน อ่าตอนนี้นะครับก็ <laughs> ตัดไปได้แล้วนะครับสี่ร่องนะครับ อ่าดูสภาพรถนะครับ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็หยุดพักรถนะครับ แล้วก็ พักคนไปด้วยนะครับ อ่านี่คือ ที่ผมตัดไปแล้วนะ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะผมต้องการตัดที่ปกตรงนี้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่บริเวณต้นปาล์มเนี่ยครับ เหลืออีก สี่แถวสองร่องครับ หยุดพักสักสิบนาที คนก็กินน้ำกินท่าอะไรก่อน อ่าหลังจากพักรถพักคน พักใหญ่ๆนะครับ ก็เหลือสองร่อง ทำงานต่อครับจะได้กลับบ้านเร็วๆไม่มืด อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้รถตัดหญ้าเปิดอก ร่องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โล่งเลยเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมไปทำแปลงใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยมาตัดข้างๆตรงนี้ เพราะว่าตัดข้างๆเนี้ยมันใช้เวลาเยอะนะครับ เอาหลักๆทางตรงกลางให้มันเสร็จก่อนเนาะ <laughs> โหวันนี้ร้อนมาก ดูสภาพรถเลยครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวเวลาเสร็จ เดี๋ยวผม กลับบ้านก่อน เย็นแล้ว เกือบห้าโมงแล้ว กว่าถึงบ้านก็เกือบหกโมงครับ ขับชั่วโมงหนึ่ง